ว้าวบับเบิ้ลค่ะ แตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีนะคะ แทงหลอดใหม่เสมอค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้สวยตลอดเลยเพื่อนๆหามาปลูกกันนะคะบับเบิ้ลค่ะเพื่อนๆจ้ะ ลาดรถเลย ตอนน้อง baby น้องจะเขียวๆนะคะเพื่อนๆเริ่มโตก็จะกัดแดงกันอย่างนี้เลย รวยล้นฟ้านะคะเพื่อนๆจ๋าเหมือนเนาะเหมือนองคุลิมานมากเลยค่ะเพื่อนๆลาดรถให้ชุ่มเลยค่ะ โอ้น้องงามมากๆเพื่อนๆดู นี่แทงหลอดใหม่มาแล้ว ว้าว ลาดรถเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ลาดรถให้ชุ่มเลย ร่อนทองค่ะ เล็กๆกำลังน่ารักเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเร่งให้น้องโตเร็วแบบง่ายๆนี่ช้างเผือกใบบัวกระถางนี้ค่ะ โอ้แตกกอเก่งมากๆเพื่อนๆดูก้านก็อวบอย่างนี้เลย ด้านล่างก็กวักภูทองเหมือนกันค่ะเพื่อนๆโอ้โหใบใหญ่ๆอ่ะนี่จากเล็กๆเลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้ใบใหญ่มากเพื่อนๆดู ด้านล่างโอ้โหช้างเผือกใบบัวเช่นกันเพื่อนๆงามทุกกระถางเลยค่ะเพื่อนๆสวยๆสวัสดีค่ะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ง่ายที่สุดนะคะบอนสีของเพื่อนนะคะ งามสวยยกสวนเพื่อนท่านไหนนะคะปลูกต้นไม้พืชผักนะคะช่วงนี้ไม่โตไม่ติดดอกออกผลไม้พืชผักของใครนะคะ ติดดอกแล้วนะคะ สลัดดอกค่ะแม่ก้อยขายังมีอาการนะคะ ใบเหลืองใบช้ำใบเน่า ใบจุดใบด่างนะคะ มดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆนะคะ สูตรนี้นะคะจะเร่งการเจริญเติบโต เร่งการติดดอกออกผลนะคะทำให้พืชผักเขียวโตเร็วทันใจยกสวนแบบง่ายๆแม่ก้อยทดลองแล้วนะคะ เห็นผลมากๆแม่ก้อยเลยมาแชร์สูตรนี้กับเพื่อนๆเลยค่ะ ด้วยสิ่งนี้กันเลยนะคะ เราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์หลักค่ะหัวใจของงานครั้งนี้นะคะแม่ก้อยขาเนี่ยเป็นเม็ดๆนะคะ ก็คือยาพารากันเลยนะคะอันดับต่อไปค่ะไข่หนึ่งฟอง เครื่องดื่มชูกำลังนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะน้ำซาวข้าวนะคะ ไม่มีใช้น้ำสะอาดธรรมดาเปลือกไข่นะคะ แคลเซียมโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการ เร่งดอกเร่งผลเร่งราก เร่งให้บอนสีนะคะ สีสวยแทงหลอดไว้ค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ เคยทำนะคะฮอร์โมนไข่กันอยู่แล้วนะคะ สามารถใช้แทนไข่หนึ่งฟองได้เลยนะจะใช้คู่กันแบบนี้นะคะ ได้เช่นกันนะคะสูตรนี้นะแม่ก้อยทดลองหลายครั้งก็เห็นผลมากๆกล้วยไม้ของแม่ก้อยนะ ที่ไม่ติดดอกเลยแม่ก้อยฉีดพ่นไปวันสองวันค่ะเพื่อนๆโอ้โห ตาดอกกล้วยไม้นี่แทงมาพึบพับที่ไม่แทงหนอแทงหลอดนะคะโอ้โหหน่อหลอดนี่มากันพึบพับเลยบอนสียังสีสวยด้วยนะคะทำยังไงคะแม่ก้อยขาก็คือไข่4
จาก
ฟองน้ำตาล4 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะแล้วก็นมนะคะเพื่อนๆสูตรนี้เห็นผลจริงต้องมาแชร์กับเพื่อนๆเลยค่ะข้าวนะคะ
ค่ะ
เตรียมมาเลยนะคะไม่มีจริงๆนะคะเป็นน้ำสะอาดธรรมดาเตรียมมาเลยยาพารานะคะ3 เม็ดค่ะเพื่อนๆลงไปเลยค่ะนี่ ต้นไม้พืชผักงามสวยนะคะแก้อาการใบเหลืองใบจุดใบด่างใบช้ำใบเน่าๆนะคะไม่มียาพารานะคะสามารถใช้ยาทันใจได้เลยนะคะปลูกบอนสีไปนานแล้วค่ะแม่ก้อยคะเอ้าไม่โตไม่ไปหน้ามาหลังนะคะใช้สูตรนี้เลยในยาพารานะคะหรือยาทันใจนะคะเรามีกรดตัวหนึ่งนะคะเราเรียกว่ากรดซาลิไซลิกนะคะใช้ได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะทำให้พืชแข็งแรงดีค่ะต้านทานโรคแมลงได้เป็นอย่างดีนะคะช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆนะคะพืชจะโทรมนะคะไม่ใช่เพียงแต่คนป่วยนะคะต้นไม้พืชผักค่ะก็ป่วยเป็นเหมือนกันนะคะในยาพาราค่ะจะทำให้พืชของเรานะคะอายุยืนไม้ผลค่ะไม่สุกงอมเร็วนะดอกไม้ประดับค่ะดอกบานได้นานมากๆกล้วยไม้ของแม่ก้อยแล้วก็กุหลาบนะโอ้เพื่อนๆบานเป็นเดือนค่ะไม่มีโรยเลยสีสวยมากๆไปเราก็รอให้ยาพาราละลายนะคะเราก็มาทำปุ๋ยแห้งแบบง่ายๆกันก่อนเลยค่ะเปลือกไข่มาเลยค่ะเพื่อนๆนี้นะคะอย่าทิ้งเปลือกไข่นะคะเปลือกไข่นะเราก็ล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็ตาก1
เพื่อน ค่ะ ค่ะ ไม้ค่ะ ต่อไปนี้
หรือ 2 แดดนะคะแล้วก็มาตำได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โปรตีนและแคลเซียมแบบง่ายๆนะคะเปลือกไข่นะคะ10 หรือ 20 ฟองนะคะได้เลยนะคะหรือมีน้อยกว่านี้ใช้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆจ๋า
ได้
เปลือกไข่ค่ะเขามีกำมะถันไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะคะยังกำจัดหอยทากตัวเล็กๆนะคะที่อยู่ในดินได้ด้วยนะเพื่อนจ๋าหอยทากนี่ก็สำคัญนี่ตัวเล็กๆนี่กัดใบบอนสีของเพื่อนๆได้เลยนะใบผักค่ะโอ้ก็เกลี้ยงเช่นกันเพื่อนหลายท่านนะคะจะถามนะคะบอนสีของหนูค่ะแม่ก้อยขาไม่เห็นกอใหญ่เหมือนเพื่อนบ้านเลยนี่สูตรนี้เลยเนื่องจากโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเขาจะเร่งการแตกรากฝอยกันแบบง่ายๆนะเร่งการแตกรากฝอยดีนะคะบอนสีของเราก็จะใบดกใบเยอะใบใหญ่ต้นโตเร็วแข็งแรงค่ะเพื่อนๆเราใส่นะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมต1
แถม กัด ค่ะ ค่ะ นะคะ
ช้อนโต๊ะเลยนะคะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถไปผสมกับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักได้ทุกสูตรเลยนะแล้วไปโรยที่หน้าดินนะคะการเจริญเติบโตกันแบบง่ายๆเลยโอเคไม่ค่อยได้ปุ๋ยแห้งแล้วค่ะเพื่อนๆ
ด้วย
ดูวิธีใช้เลยค่ะเร่งให้บอนสีนะคะแทงหลอดพึบพับเต็มกระถางนะคะแทงหลอดทะลุฟ้าเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เจ้ากรุงลงกาของแม่ก้อยเพื่อนๆดู โอ้โหแม่ก้อยจะบอกว่าจากต้นเตี้ยๆเล็กๆค่ะเอามาปลูกนี่มีใบเดียวค่ะแต่ตอนนี้นะว้าวมี3 ใบกับ1 หลอดนะคะทุกคนเร่งการแตกรากฝอยแบบง่ายๆด้วยช้อนนี้เลยนะคะเราก็โรยรอบๆขอบกระถางอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะนักปลูกมือใหม่ค่ะขอสูตรง่ายๆค่ะแม่ก้อยขาทำสูตรนี้ไว้ใช้เลยค่ะสหเดชะของแม่ก้อยค่ะใบใหญ่สะโพกใหญ่นะคะสหเดชะดูซะก่อน ภูมิใจนำเสนอหลอดมีค่ะเพื่อนๆนี่บอนสีของใครใบเหลืองนะคะ ไม่แทงหลอดต้นโทรมใบไม่ใหญ่นะสูตรนี้นะคะ ใหญ่ทุกส่วนค่ะ แล้วก็แตกกอเก่งมากๆนี่จากกระถางเล็กๆเช่นกันแล้วก็โรยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ บอนสีกอใหญ่นะคะ เป็นพุ่มสวยหลอดพุ่งเต็มนะคะ ใบดกใบเยอะนะคะ เขาจะใบดกได้นะคะ รากฝอยนะคะ เขาต้องเยอะค่ะเพื่อนๆนี่เราเร่งการแตกรากฝอยเร่งรากแบบง่ายๆนะคะด้วยช้อนนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้ยรอบๆเลยค่ะเพื่อนๆดูโอ้ดู นี่หลอดออกได้ดีมากนี่ใบเล็กใบน้อยนี่เพียบเต็มกระถางนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่าลืมนะคะพรวนดิน15วันครั้งหนึ่งนะคะ หรือเดือนละครั้งนะคะเพื่อนๆจ๋าพรวนดินยังไงคะแม่ก้อยคะเนี่ยเราก็งัดดินขึ้นมาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆรอบๆเลยค่ะทำให้ดินโป่งร่วนซุยค่ะเพื่อนๆเลยง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะเราให้ปุ๋ยให้จุลินทรีย์หรือให้ฮอร์โมนต่างๆนะคะคือสามารถนำไปใช้ได้ทันทีค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่มีเปลือกไข่นะคะ มูลไส้เดือน มูลสัตว์ต่างๆนะคะ ใช้ได้เช่นกันค่ะทำให้พืชสมบูรณ์ดีค่ะเพื่อนๆจ๋าเราใช้นะคะ1ช้อนนะคะ ต่อ1กระถางอย่างนี้เลยนะคะ เราโรยยังไงคะแม่ก้อยขาเราจะโรยทุก15วัน หรืออย่างน้อยนะคะ เดือนละครั้งนะคะเราต้องเติมอินทรีย์วัตถุดีๆให้กับต้นไม้พืชผักของเราค่ะบอนสีของเรานะคะ จะได้แทงหลอดไวๆนะคะ นี่อะไรคะแม่ก้อยขานี่ร่อนทองค่ะเพื่อนๆดู นี่เมื่อวานนี้ นี่มีหลอดเดียววันนี้โอ้โหมาอีกหลอดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ ใบใหญ่กัดสีสดกันอย่างนี้เลย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ของปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะคะ หรือดินหมักของเราทุกสูตรนะคะเพื่อนๆจ๋าเปลือกไข่สูตรพิเศษสูตรนี้ค่ะ ผสมลงไปได้เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้เดี๋ยวค่ะเพื่อนจ๋าบอนสีของใครต้นเล็กแคะแกนนะคะปลูกตั้งนานแล้วค่ะแม่ก้อยขาใบเท่าเดิมค่ะ นี่ท้อใจแล้วช้อนนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แก้อาการใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะ บอนสีไม่โตค่ะเพื่อนๆจ๋าเพชรพันล้านค่ะ เหมือนไม่โตนะคะโรยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ารอบๆอย่างนี้เลยนะคะลูกไม้ป่าก้านดำนี่เร่งให้แทงหลอดแบบง่ายๆค่ะช้อนนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า บอนสีกระถางเล็กๆค่ะเพื่อนๆใช้เลย นี่โรยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้นะคะ น้ำซาวข้าวสูตรพิเศษของเรานะคะ ที่ใส่ยาพาราลงไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าทำให้พืชฟื้นตัวเร็วนะคะ ไม่ป่วยนาน แก้อาการใบเหลืองค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่บอนสีสีสดแข็งแรงค่ะเพื่อนๆเลยดูเลยค่ะเพื่อนๆ แก้อาการพริกใบหงิกใบงอพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งนะคะ ก็สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ผักกินใบนะคะ ใช้ได้เช่นกันนะคะ เหลืองนิดๆค่ะแม่ก้อยขาใช้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ตาลุดเลยโอ้ปูเล่แม่ก้อย <laughs> ก้อยใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ตาลุดที่โคนด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เลย ตาลุดเลยกวักโพทองค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ แทงหลอดแทงใบแล้วสวยจังเลยจากต้นแค่แกนให้มาใบใหญ่ใบดกใบเยอะแทงหลอดเก่งค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เลยค่ะนี่ตาแม่กุสุมาโอ้ สวยจนเพื่อนบ้านทักเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าสีสดเข้มตลอดกอใหญ่เป็นพุ่มสวยนะคะสีของใครไปใบเน่าๆนะคะแทงหลอดมาแล้วอ๋อยอดเน่าค่ะแม่ก้อยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ทำให้น้องฟื้นตัวเร็วค่ะเพื่อนๆจ๋าแก้อาการบอนสีใบเหลืองไม่เขียวไม่กัดสีนะคะราดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ถุงเงินถุงทองปลูกไปนานแล้วไม่โตค่ะ ใช้เลยค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยพาเพื่อนทำฮอร์โมนไข่สูตรพิเศษนะคะเพื่อนกะปิมาเลยค่ะเป็นสารไตรโคซานค่ะเพื่อนจ๋า พืชจะงามนะคะรากฝอยต้องเยอะค่ะรากฝอยจะหากินให้กับต้นไม้พืชผักของเรากะปินะคะเราใช้นะคะครึ่งช้อนนะคะเพื่อนๆครึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้นะคะ ละลายลงไปน้ำซาวข้าวนะคะที่ผสมยาพาราเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆต้นไม้ต้นไหนซูมๆนะคะไม่ติดดอกออกผลบอนสีไม่แตกกอไม่แทงหลอดค่ะทำสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเปลือกไข่ตามละเอียดของเราสูตรพิเศษค่ะใส่ลงไปค่ะ1ช้อนค่ะ โนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งการแตกรากฝอยเร่งดอกเร่งผลนะคะเร่งเขียวโตเร็วทันใจค่ะนี่ปุ๋ยคู่บ้านของเราค่ะอยู่ในครัวเลยค่ะเพื่อนๆสิ่งนี้เลยเราใช้นะคะ1ช้อนชาค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะต้นไม้พืชผักนะคะติดดอกแล้วนะคะดอกไม่สลัดหลุดร่วงท่านไหนนะคะอยากให้พริกดกๆนะคะต้นไม้นะคะติดดอกออกผลสีสวยสีสดทันใจนะคะเครื่องดื่มชูกำลังแม่ก้อยทดลองแล้วแบบต้องแชร์เลยทดลองกี่ครั้งก็เห็นผลจริงค่ะสูตรนี้เลยเราใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปนะคะ2ฝานะคะเพื่อนๆ ไข่1ฟองค่ะฮอร์โมนแบบง่ายๆนะคะบำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดค่ะไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะไม้ผลนะบอนสีนะใช้ได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเปลือกไข่ค่ะขยำลงไปเลยค่ะ ทำฮอร์โมนไข่อยู่แล้วนะฮอร์โมนที่ทำแล้วนะคะเพื่อนๆจะพบว่าโอ้โหรู้อย่างนี้ทำตั้งนานแล้วค่ะนี่ฮอร์โมนไข่เลยค่ะ ใส่เท่าไหร่คะแม่ก้อย2ช้อนโต๊ะเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า1 2เพื่อนๆไม่มีฮอร์โมนไข่นะคะก็ใช้แค่ไข่ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เลยค่ะเพื่อนๆบอนสีสีสวยแตกกอเก่งแทงหลอดไวใบใหญ่ใบดกใหญ่ทุกส่วนนะคะไม้ผลค่ะติดดอกออกผลดีสูตรนี้เลยนะแม่ก้อยใช้กับมะเขือของแม่ก้อยนะเพื่อนๆจ๋ามะเขือของแม่ก้อยดกมากได้กินตลอดเลยค่ะ โอเคใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆยังไงคะแม่ก้อยขาสูตรนี้นะคะเราจะใช้นะคะสัปดาห์ละครั้งนะคะถ้าเพื่อนๆขยันมากนะคะเราสามารถใช้ได้ทุก 2-3 วันนะคะใช้ได้เช่นกันค่ะเสร็จแล้วนะคะมาดูวิธีใช้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะก้อยขาต้นเท่าหัวไม่ขีดเลยจะโตไหมคะโตค่ะเพื่อนๆจ๋าใช้สูตรนี้เลยนะฮอร์โมนแบบเร่งด่วน นี่นะคะเพียวๆได้เลยค่ะเพื่อนๆเอารดยังไงคะแม่ก้อยขาก็นี่ค่ะ ราดที่ชายพุ่มค่ะให้โดนรากฝอยเขาค่ะรากฝอยเขาอยู่ที่ชายพุ่มเขาแหละราดน้ำสะอาดค่ะตามเลยค่ะนี่ ใส่ปุ๋ยไปแล้วให้น้ำเลยค่ะเพื่อนๆสีกอใหญ่ๆนะคะไม่ต้องรอนานนี่แก้วนี้เลยค่ะ
เพื่อน
ราดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าทั่วอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ราดตามด้วยน้ำสะอาดเลยค่ะนี่เลยไม่ค่อยทำอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋านี่ไม่ต้องกังวลนะคะแม่ก้อยขาหนูปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะ <laughs> ขอสูตรที่น้อยๆนะคะนี่อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะเพื่อนๆจ๋าสีกัดสีไวแทงหลอดเก่งนะสีแตกกอเป็นพุ่มสวยค่ะเพื่อนๆตามด้วยน้ำสะอาดเลยนะคะเพื่อนๆขานี่เลย
นะคะ
ลูกหลงของแม่ก้อยนี่หลอดนี่แบบ <laughs> สะพังเป็นพุ่มเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ราดนะคะรอบๆใช้พุ่มค่ะเพื่อนๆราดตามด้วยน้ำสะอาดเลยค่ะเพื่อนๆขา บอนสีกอใหญ่นะคะแทงหลอดเก่งไม่มีหยุดค่ะจะหนาวจะร้อนนะคะ ไม่มีสะทกสะท้านค่ะเพื่อนๆจ๋างามเสมอแก้วนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า กระถางใหญ่นะคะแม่ก้อยใช้1แก้วอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆราดให้ชุ่มนะ แม่ก้อยก็ราดตามด้วยน้ำสะอาดนะคะหรือน้ำซาวข้าวที่ผสมยาพาราเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนนะคะที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะเขาจะเป็นหัวปุ๋ยนะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้นะคะเราผสมต่อน้ำนะคะ1ลิตรนะคะตักมาเลยค่ะ1แก้วอย่างนี้นะคะ ผสมต่อน้ำ1ลิตรเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วเพื่อนๆก็ไปราดรดต้นไม้พืชผักที่เพื่อนๆรักได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โหเคลของแม่ก้อยนี่ ปลูกกระถางเดียวนี้ได้กินตลอดค่ะนี่จะเข้าปีที่2แล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่สูตรนี้เลยนะคะเร่งเขียวเร่งใบเร่งยอดนะคะผักหวานกรอบรสชาติดีจ้า
ปลูก
ต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะหนูปลูกเป็นสวนเป็นไร่หนูปลูกเป็นอาชีพเลยค่ะแม่ก้อยขานี่หนูชอบปลูกต้นไม้นะเราใช้นะคะสัดส่วนนี้นะคะผสมต่อน้ำ10 หรือ 20 ลิตรนะคะได้เลยนะแบ่งครึ่งเลยค่ะทุกคนหนูผักเราเยอะค่ะนี่เดี๋ยวแม่ก้อยพาไปดูนะผักแม่ก้อยกำลังงามๆเลยทุกคนนี่ก่อนจะไปดูผักนะเดี๋ยวแม่ก้อยพาไปดูกุหลาบของแม่ก้อยก่อนค่ะเพื่อนๆจ๋าตักเลย กุหลาบออกดอกดีสีเข้มสวยนะคะนี่โอ้โหใบกุหลาบก็เขียวๆกันอย่างนี้เลยค่ะเราลดไปทางดินเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
นี่
เราลดเลยเคล็ดลับนะคะที่แม่ก้อยทำแล้วเห็นผลมากๆนะคะหลังจากที่เพื่อนๆนะคะราดรดนะคะเป็นปุ๋ยทางดินไปแล้วนะคะปุ๋ยทางใบสำคัญมากๆค่ะเตรียมมาเลยสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นฉีดพ่นเป็นละอองเป็นฝอยเล็กๆนะคะไปที่ใบนะคะพ่นตั้งแต่ช่วงนะคะ7
เทคนิค
โมงเช้านะคะถึง3 โมงเช้าค่ะจากช่วงนั้นนะคะพืชนะคะเปิดปากใบพืชแล้วนะคะง่ายๆว่าเป็นช่วงที่พืชกำลังปรุงอาหารนำไปใช้ได้ทันทีค่ะนี่
เพื่อนจ๋า เรียก
ใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าไปฉีดพ่นเลยฉีดพ่นในช่วงเช้าเลยนะ7 โมง 2 โมง 3 โมงเช้ามาฉีดพ่นได้เลยฉีดพ่นเป็นฝอยละอองเนี่ยฉีดอย่างนี้เลยแม่ก้อยก็จะฉีดที่หน้าใบอย่างนี้แล้วก็ฉีดพ่นไปที่ ก้านนะคะทำให้ก้านอวบแข็งแรงฉีดพ่นไปที่หน้าดินค่ะจะทำให้หลอดบอนสีของเราแทงมาไวๆค่ะต้นเล็กแคะแกนไม่โตสักทีค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยฉีดพ่นเป็นปุ๋ยทางใบอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าพืชจะตอบสนองได้ดีมากๆปุ๋ยทางใบนี้พืชจะตอบสนองภายใน 2-3 วันค่ะ 2-3 วันก็เห็นผลแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่ปุ๋ยทางดินนะคะพืชจะตอบสนองภายใน7 วันหรือ 14 วันค่ะเพื่อนๆทางที่ดีค่ะใช้ทั้งคู่เลยค่ะทั้งปุ๋ยทางดินและปุ๋ยทางใบนะ สูตรนี้นะคะไม่ใช่เพียงแต่รดน้องบอนสีนะคะรดได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะ ใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอู้ผักชีกำลังน่ากินเลยค่ะเพื่อนๆนี่โอ้โหหนาวแล้วมาปลูกผักกินด้วยกันนะคะเพื่อนๆดูมีผักชีนะคะ มีหอมแดงค่ะคะน้าค่ะเพื่อนๆว้าวน่ากินมากนี่ผักชีกำลังงามๆค่ะ เอารดเลยเร่งเขียวโตเร็วทันใจนะคะเพื่อนๆจ๋าอุ้ยคะน้าอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า เร่งการเจริญเติบโตเร่งรากพืชโตเร็ว เขียวทันใจนะคะ ต้นสมบูรณ์แข็งแรงค่ะเพื่อนๆต้านทานโรคแมลงได้ดีเราก็มาราดรดนะคะ น้องบอนสีนะคะ แล้วก็ต้นไม้พืชผักทุกชนิด ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้มงคลนะคะราดรดได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่สวยจังเลยเพื่อนๆจ๋านี่เป็นต้นนะคะ ไข่มุกอันดามันค่ะเพื่อนๆนี่หามาปลูกกันนะ สวยมากๆเลยโอ้เป็นช่อแบบ โอ้สวยซื้อมา150นะคะ นานแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้น้องกอใหญ่มาก ใช้สูตรนี้เลย เร่งดอกเร่งผลเร่งเขียว เร่งสีนะคะโตเร็วทันใจค่ะเพื่อนๆราดรดเลยค่ะ เน้นนะคะราดรดทางดินให้ชุ่มเลยค่ะเพื่อนๆ ราดรดเลย สีสดสีเข้มนะคะเพื่อนๆกอใหญ่ก้านอวบแข็งแรง แตกกอเป็นพุ่มสวยค่ะเพื่อนๆก็สูตรนี้นะคะเพื่อนๆราดรดให้ชุ่มเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ดอกโพทอง นี่เพื่อนๆดูไม่ใช่แต่บอนสีนะคะ นี่สวยทุกกระถางกันอย่างนี้เลยค่ะ สวยทุกกระถางงามยกสวนกันอย่างนี้เลยเพื่อนๆโอ้โห แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยเลยนะคะ บอนสีของใครไม่งาม ต้นไม้พืชผักไม่สวยไม่ติดดอกออกผลนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนทุกท่านนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ ไปก่อนค่ะ